สวัสดีชาว By ying garden ทุกคนค่ะ วันนี้ By ying garden พาทุกคนมาดูไม้ด่าง ที่หลายบ้านนะคะ นิยมปลูกกัน โดยเฉพาะเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมานะคะ เป็นไม้ยอดฮิตกันเลยทีเดียวสำหรับไม้ด่างนะคะ เมื่อเราเลี้ยงไปนานๆค่ะ เราจะสังเกตได้นะคะว่าน้องเนี่ยไม่เติบโตแล้วนะคะ ดูจากต้นนี้เป็นตัวอย่างค่ะ ซึ่งบางต้นนะคะที่แตกกิ่งมาเนี่ยเริ่มนะคะ มีความแบบหมดอายุไปแล้ว ทีนี้ค่ะ พอเขาเริ่มเหี่ยวหรือว่าเริ่มแห้งเนี่ย ตรงตาหรือข้อต่อค่ะ ทุกคนจะสามารถแตกกิ่งได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วไม้ด่างรุ่นนี้เนี่ยสามารถขยายพันธุ์โดยยอดหรือข้อต่อได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพากันตัดแต่งนะคะ โดยเอายอดเนี่ยไปชำในกระถางใหม่ ก่อนอื่นก็มาเตรียมกระถางกันก่อนนะคะ ก่อนจะเตรียมกระถางก็นะคะ เราต้องแช่เป็นกากมะพร้าวสับเอาไว้ก่อนนะคะ สัก 4-5 วันก็จะมีสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ นอกจากกากมะพร้าวสับนะคะ ก็จะมีดินที่เป็นดินผสมใบไม้ค่ะ หาซื้อได้นะคะ ตามร้านดินทั่วไปเลยค่ะทุกคน อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพื่อความสวยงามของต้นไม้เราก็จะใช้เป็นแกลบค่ะทุกคน จากนั้นก็มาลองกระถางกันด้วยกากมะพร้าวสับกันเลยค่ะ ใช้กากมะพร้าวสับที่แช่ไว้นานแล้วนะคะ รองก้นกระถางเพื่อนะคะ ให้เขาเนี่ยระบายน้ำได้ดีค่ะ ก็จะใช้กากมะพร้าวสับ1ส่วน แกลบ1ส่วนนะคะ แล้วก็ตามด้วยดินที่ผสมใบไม้ ซึ่งดินที่ผสมใบไม้นะคะ เราก็จะเอามาร่อนก่อน เพื่อให้ได้ดินที่มีขนาดเล็กลงนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีสารอาหารมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เวลาเรารดน้ำอะค่ะ ดินก็จะมีการระบายน้ำได้ดีนะคะ โดยใช้ตะกร้าขนมจีนหรือแบบตะแกรงอะไรก็ได้ค่ะที่หาได้ง่ายๆนะคะ เมื่อเราอะค่ะร่อนดินที่เอาเฉพาะส่วนที่เป็นดินละเอียดเนี่ยค่ะ ลงไปแล้วนะคะ เราก็สามารถคลุกเคล้าเขาอะค่ะ ให้เข้ากันได้อีกทีหนึ่งนะคะ ทำตามตัวอย่างได้เลยค่ะ หรือบ้านไหนนะคะมี เป็นน้ำหมักนะคะ เราสามารถใช้น้ำหมักอะค่ะไปผสมนะคะ ตอนที่เรานะคลุกเคล้าได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มสารอาหารในดินอีกทีนึงค่ะ จากนั้นเนี่ยก็จะ ขุดรูเล็กๆนะคะ เพื่อฝังเนาะหรือว่าเพื่อปลูก ไม้ด่างของเรานั่นเองค่ะ นะคะ ถ้าเกิดมีไม้ค้ำนะคะ ทุกคนก็ใช้ไม้ค้ำช่วยอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้องเนี่ยทรงตัวได้ดีขึ้น แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก่อนจะจบนะคะ ก็กลบหน้าด้วย กากมะพร้าวสับอีกรอบนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ดินน่ะเขาเวลาเรารดน้ำเนี่ยดินจะได้ไม่กระเฉาะออกนะคะ ทุกคนเป็นการคลุมหน้าดินเอาไว้ ให้ไม้ด่างเนี่ยมีความชุ่มชื้นตลอดนะคะ เพียงแค่นี้เองค่ะ ไม้ด่างของเราก็จะกลับมานะคะ ต้นใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะคะ เหมือนที่เราปลูกครั้งแรก ใครนะคะ ปลูกอยู่ก็ลองทำดูค่ะ